ก็จงพราวพราวพราวสักดาวมันดัง
สนับสนุนโดยบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน
พราว
เชฟรอน
ท้องนภา
ธนาคารกสิกรไทย
เธอจะเป็นใคร
โออิชิกรีนที
จงพราวพราวพราว พราวพราว
กลับเข้าสู่พราวไนท์ค่ะในค่ำคืนวันนี้เรากำลังนั่งคุยอยู่กับสามสาวที่มีอาชีพในสายงานด้านปิโตรเลียมนะคะซึ่งเมื่อกี้เราทิ้งท้ายไว้ว่าหลังจากภาระหน้าที่รับผิดชอบต้องมีเวลาเหลือบ้างแต่ได้ยินมาว่าเธอไม่ได้ไปทำผมทำเล็บกรุบกริบกุ๊กกิ๊กอีอีฟุ้งฟิ้งไม่ใช่
อ้าว แล้วทำอะไรล่ะ
เป็นสาวสมัยใหม่แต่เป็นอาสาสมัครทำไมถึงได้สนใจงานด้านนี้คะ
ทางบริษัทเนี่ยสนับสนุนในเรื่องของการทำประโยชน์เพื่อสังคมโดยตลอดทุกๆทีมงานเนี่ยค่ะจะต้องมีการออกไปเป็นอาสาสมัครแล้วมันก็ตรงกับสิ่งที่เราสนใจแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบพอได้ไปทำจริงๆหรือว่าได้เป็นส่วนร่วมในกิจกรรมของเชฟรอนจริงๆเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่ามีคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือในสิ่งที่เรามอบให้อีกมากแล้วก็อย่างน้อยที่สุดเลยเนี่ยคือไปทำให้เขายิ้มได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เช่นอะไร
เอาแทงน้ำไปตั้งในโรงเรียนอนุบาล หรือว่าการทำห้องสมุด
อืม
ซึ่งในโอกาสนั้นเนี่ยเราก็เอาหนังสือของเราเองด้วยเนี่ยไปใส่ในห้องสมุดนั้นด้วยให้ให้เด็กได้ใช้ก็คือคล้ายๆพี่ซี่อะค่ะ
อืม
คือพอเห็นแววตาของน้องๆเหล่านั้นเนี่ยพอเขาเห็นของใหม่หรือว่าเห็นเห็นของที่ทำเพื่อเขาเนี่ยเราก็จะรู้สึกมีความสุขไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ตองอาจจะแตกต่างกับพี่ซี่กับพี่แคลร์สักนิดนึงก็คือว่าตองชอบงานใช้กำลังซะเยอะอะไร เพราะฉะนั้นไปสร้างฝายสร้างรั้วโรงเรียนตองจะไปเข้าร่วมกับพวกนั้นซะมากกว่า
อืมก็จะไปกันเป็นทีมเงี้ยเหรอคะ
ไปเป็นทีม
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะโครงการที่เราเพิ่งทำไปเนี่ยโครงการพลังคนสร้างสรรค์โลกรวมพลังตามรอยพ่อของแผ่นดินปีที่สองเนี่ยเราจะโฟกัสในเรื่องของการนำเอาองค์ความรู้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนำองค์ความรู้เนี่ยมาใช้ จะได้มีน้ำในไว้ใช้ในยามที่เขาต้องการในช่วงทำนา และที่สำคัญคือน้ำก็จะได้ไม่ต้องไหลหลากมาท่วมกรุงเทพด้วย
ฟังอย่างเดียวเราไม่ได้ไปกับเขาเนาะแต่นุ่นมีภาพมาฝากไปชมพร้อมๆกันค่ะ
เดินตามพ่อร่วมกันก่อพลิกพื้นดิน คนมีกินมีน้ำมีป่าไม้ บนเส้นทางบนทางเดินนำสู่ชัย จับมือไว้เพื่อเมืองไทยของเรา สู่ทางชันร้อน
ได้เวลาทำกิจกรรมแล้วค่ะ ซ่อมแซมสนามเด็กเล่น
ร้อยชีวิตพันชีวิตเดินทางเป็นเส้นทางสายใจ
โอ้ยโอ้ย
ฝากไว้ให้แผ่นดิน ร้อยชีวิตพันชีวิต
มาทาสีห้องน้ำค่ะ สีที่เลือกก็คือสีชมพู แต่ว่าเราต้องไม่ลืมอุปกรณ์ป้องกันหน้ากากกับถุงมือค่ะ
ไว้ให้แผ่นดิน
ขุดดินน่าสนุกมากเลยค่ะ เราไปขอเขาทำกันดีกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้ยินมาว่าอาจารย์เป็นผู้ริเริ่มโครงการซูเปอร์มาร์เก็ตเลยอยากจะมาขอความรู้อาจารย์หน่อยค่ะว่าซูเปอร์มาร์เก็ตคืออะไรแล้วเราก็จะต้องทำอะไรกับมันบ้าง
เวลาคุณเข้าไปซุปเปอร์มาร์เก็ตคุณเข้าไปหาอะไรล่ะอ่า
ของกิน
ของกิน
ค่ะ ผัก
ผัก
คิดถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตคิดถึงของกิน
อ่าฮะ ค่ะ
อ่า
แต่ว่าของกินในซุปเปอร์มาร์เก็ตที่คุณเดินเข้าไปติดแอร์คุณมั่นใจว่าไม่มีพิษ
อืม
ไม่
แต่ที่นี่มั่นใจเพราะอะไรทำเองทุกอย่างเลย
<laughs>
อ๋อ
อืมค่ะ
เริ่มตั้งแต่ จะมีซุปเปอร์มาร์เก็ตได้ต้องมีน้ำก่อน
ค่ะ
นะแล้วก็ทำหนองน้ำกันนี่
อืม
อ่าฮะ
สมาชิก เชฟรอนกับเครือข่ายนักเรียนหลายโรงเรียน
ค่ะ
ก็มาช่วยกัน
ค่ะ คือยิ่งใหญ่ก็ยิ่งดีอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ค่ะ
ใช่ยิ่งใหญ่ยิ่งดียิ่งกว้างยิ่งคดยิ่งโค้งยิ่งดี
อือฮึ
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นร่องน้ำเราเรียกว่าคลองไส้ไก่
คือร่องตรงนี้
อ่าแล้วก็พอเก็บน้ำไว้ในหนอง ปลามาอยู่
อือฮึ
กุ้งมาอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปซุปเปอร์มาร์เก็ตข้างบนเอาน้ำขึ้นมาปลูกผัก
ค่ะ
เอาเลี้ยงปลามาปลูกผักเอามาลดเห็ดทำได้ทุกอย่างของกิน
อืม
มัน
ของใช้เครื่องดื่ม
ดูเกี่ยวโยงเชื่อมโยงกันหมดเลย
มีหมดในซุปเปอร์มาร์เก็ตเด็กนักเรียนก็ได้เรียนรู้ อันนี้ก็คือคือหนองน้ำแต่ว่าตอนที่รถแบคโฮเขามาขุดเนี่ยเขาไม่รู้ว่าขุดเป็นสระสี่เหลี่ยมเลยเขาไม่ได้คิดถึงปลาไง
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าเราเนี่ยคิดถึงปลาด้วยเพราะว่าเรากินปลา
อือฮึ
ถ้าจะคิดถึงปลามันต้องมีหลากระดับปลาชอบคดไปเคี้ยวมา
อืม อืม
แล้วริมตลิ่งอ่ะพอเจอแสงมันจะเกิดอาหารธรรมชาติของปลาคนสมัยโบราณเนี่ยบรรพบุรุษเขาจะเอาขี้วัวขี้ควายเอาหญ้าเอามาซัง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 เป็นกองไว้ก็จะเกิดไรเต็มไปหมดเลยปลาจะอ้วนคนสมัยก่อนไม่ต้องซื้ออาหารเลี้ยงปลาปลาก็จะโตดีมากนี่แหละคือซุปเปอร์มาร์เก็ตขั้นสำคัญที่สุด
เราเห็นมีบางกลุ่มเอาต้นไม้มาปลูกริมริมขอบเนี่ยมันช่วยในเรื่องอะไรบ้างคะ
คือริมตลิ่งเนี่ยแฝกเนี่ยจะช่วยป้องกันการกัดเซาะหน้าดินระบบรากมันจะลึกมากมันจะช่วยเก็บน้ำได้มากเวลาเราตัดใบขึ้นห่มข้างบนดินข้างบนเนี่ยมันจะรักษาความอุดมดินไว้ได้ดีเราก็เลยปลูกหญ้าแฝกขึ้นตาม
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเลือก
ค่ะ
location หรือเลือกสถานที่ที่จะทำตัวเริ่มต้นตัวน้ำในตรงนี้ค่อนข้างสำคัญ
อืม อืม ใช่ก็คุณจะอยู่ในจุดที่ฝนตกแล้วมันหลากลงมาเก็บไว้ในนี้
อืมนอกจากเรื่องหนองน้ำแถวนี้แล้วก็ยังมีโรงเพาะปลูกผัก
อ่า
อีกหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวขึ้นไปดู
อย่างเงี้ยเหรอคะ อ๋อ
เอาอย่างที่คุณขุดเป็นเลยนี่เอา ขุดยังไงลองดิอ่ะ
พูดอย่างนี้แบบมันดู
เคยเลยใช่ไหม
ไม่ยังไม่เคยเลยค่ะ
ออกแรงมันจะปล่อยเฉยไม่ออกแรงมันจะไป งานได้ไงเนี่ย
ยากเหมือนกันนะ อืม
เอาลองดูดิ
ไหนคะอ๋อ
ผมว่า ดูแล้วไม่รุ่งแน่ เราเปลี่ยนอาชีพกันดีกว่าไปเพาะเห็ดดีกว่า
โอเคค่ะ
เพื่อจะรุ่งบ้าง นี่แหละครับซูเปอร์มาร์เก็ต ที่ที่สองคุณดูด้วยนี่อะไรครับ อ่านี่คือบ้านไก่แล้วไก่ ไข่ไก่เด็กกินไข่ไก่เป็นประจำไม่เป็นคอเลสเตอรอล สุขภาพดีสมองดี โรงเห็ด อ่าบ้านเห็ดนะ นี่โรงเห็ดกำลังต่อกันเนี่ยแล้วก็แปลงผักอยากกินผักอะไรมีทุกชนิดปลูกเอา ได้ดังใจ สดสดอันนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตโรงเรียนบ้านแควป่าสัก
อาจารย์ยักษ์คะวันนี้พวกเราทั้งหมดได้ความรู้หลาย ๆ อย่างมากมายเลยขอบคุณนะคะ
ดีครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวพวกเราก็อยากจะลองไปลงมือทำเองแล้วค่ะ ไปเราไปทำกันเลยดีกว่า
เดินตามพ่อร่วมกันก่อพลิกพื้นดิน คนมีกินมีน้ำมีป่าไม้ บนเส้นทางบนทางเดินนำสู่ชัยจับมือไว้เพื่อเมืองไทยของเรา สู่ทางชันหนาวร้อนคลอเคลียกัน บนเส้นทาง
ทั้งสามสาวเนี่ยได้อะไรจากการทำกิจกรรมในวันนั้นบ้างล่ะคะ
ได้ความภูมิใจนะคะเหมือนกับได้เราเอาเวลาเนี่ยไปใช้ทำประโยชน์แล้วก็ประโยชน์เหล่านั้นเนี่ยเป็นประโยชน์ที่เหมือนกับมันยั่งยืนเพราะมันอยู่ต่อได้ทำให้เด็กๆรู้จักการทำซูเปอร์มาร์เก็ตที่นั่นแล้วก็สามารถจะทำต่อไปได้อะไรเงี้ยค่ะ
นอกเหนือจากนั้นแล้วเรายังได้ความรู้ใหม่ๆในเรื่องที่เราไม่เคยรู้มาก่อนอย่างอาจารย์ยักษ์เองก็ได้อธิบายว่าจริงๆแล้วการปลูกเห็ดเนี่ยสามารถปลูกที่บ้านได้นะเนื้อที่แคบๆเราสามารถปลูกได้หมดเลย
ตามกำแพง
ใช่ซึ่งเราสามารถเอาความรู้พวกนั้นเนี่ยไปประยุกต์ใช้ที่บ้านเราได้
ค่ะทางเซฟรอนก็ทำมาเป็นปีที่สองแล้วนะคะแล้วคงจะยังทำอยู่ตลอด
ค่ะ
เป็นโครงการที่มีประโยชน์มาก
ปัจจุบันเนี่ยเรามักจะพูดเรื่องช่วยกันทำจิตอาสาอย่างพี่เปิ้ลว่าไง
ดี
ดีเนาะ
ถ้าเผื่อมีโอกาสก็จะทำในทุกๆครั้ง
ของเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดเราช่วยกันทำได้ไม่ต้องกังวลว่าสิ่งที่ฉันทำมันจะช่วยคนได้หนึ่งคนหรือคนทั้งชุมชนหรือคนทั้งโลกหรือเปล่าแต่ถ้าเราทำเนี่ยเรานั่งกันอยู่ตั้งสาม สี่ ห้า หกคน รวมพลังกันมันก็เป็นจิตอาสาที่ก้อนใหญ่ขึ้นช่วยคนได้มากขึ้นแล้วถ้าเกิดคนไทยช่วยกันทำว่ามันเป็นเรื่องที่ดีในสังคมอยากจะให้ทำกัน
แต่ว่าช่วงหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องความปลอดภัย ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญมากซึ่งในยุคปัจจุบันเราจะเห็นว่าสิ่งที่มันเกิดในเรื่องของความเลวร้ายต่างๆเป็นเพราะว่าคนเราประมาทละเลยไอ้สิ่งตรงนี้ไปนะคะแต่เรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับสามสาวนี้ได้ยังไงช่วงหน้ากับพราวไนท์สักครู่ค่ะ
ก็จงพราว
ถ้าเจ้านายขี้บ่นมากก็ เป็นมลพิษแล้ว
ยังไม่เคยใช้
ยังไม่เคย
คือถ้าเป็นพี่ตั๊กเนี่ยเกิดอะไรขึ้นปุ๊บ
ไม่ไม่ได้เลยนะ
ชาแนลของฉันอยู่ไหนเนี่ย
โอ้เธอ เป็นใคร